สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอเคฮะ ก่อนอื่นนะ ชี้แจงก่อน ขอโทษก่อนครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปมาสักสามวันแล้วนะ ตอนแรกกะว่าจะหยุดแค่เสาร์อาทิตย์พาลูกไปเที่ยวครับ สรุปเป็นไง ลูกอาหารเป็นพิษครับผม ต้องไป admit อยู่โรงพยาบาลนะ อันนี้ผมก็แบบโดดจากการเฝ้าไข้ลูกมาทำคลิปก่อนมาเก็บของแหละ แล้วเดี๋ยวรีบกลับไปดูลูกใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะรีวิวกิจกรรมที่ตกค้างให้ดูแบบตึงๆแน่นอนนะครับ มาเจอกิจกรรมแรกครับ นักชกมวยไทยนะฮะ Raz มวยไทยกลับมาแล้วนะสำหรับใครที่อยากเรียกร้องนะ ก็จัดกันไปนะครับ ราคาตอนนี้มันคือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เพิ่มอีก ห้าสิบ บาทได้ส่วนประกอบสีเขียวด้วยล่ะ เออ เดี๋ยววันนี้จะสุ่มให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าครับ แต่ว่าจะรีวิวให้ดูแน่นอนนะ ว่าทั้งส่วนประกอบแล้วก็สกินมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ต่อไปฮะในอันนี้ผมก็อยากรีวิวมากเลยเมื่อคืนเที่ยงคืนนะ แต่หลับก่อนแล้วก็แบบเออแบบไม่สะดวกฮะที่โรงพยาบาลเที่ยงคืนเราเสียงชงเชงไม่ได้นะ ก็คือมารีวิวตอนนี้แหละ อ่า อันนี้เป็นวงแหวนมือสังหารครับผม เริ่มต้น ยี่สิบห้า คูปองนะ หมุนหนึ่งครั้ง ยี่สิบห้า หมุนห้าครั้งก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ใช้ม้วนคัมภีร์อะไร something นะในการเล่นครับ มีแพ็คพิเศษคือสุ่ม ห้า ครั้งเนี่ยปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ลดเหลือ เก้าสิบเก้า นะ สะสมโทเค็นกรงเล็บนะครับ เพื่อไปแลกรางวัลนะ กิจกรรมนี้อยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นจนได้สกินแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมตกค้างอีกอันหนึ่งครับที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะ ก็คือนี่ครับ ร้านค้าพเนจรนะ เออ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากได้วันนี้คือสกินรอเรียลชุดว่ายน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ อืม ราคาเนี่ยมันก็คือการันตีใน หนึ่งร้อย คูปองนะ ก็คือไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวาแต่ส่วนส่วนใหญ่ทรงมันจะออกทางนู้นนะฮะ เออ แต่ว่าผมก็คิดว่าผมจะสุ่มจนได้รอเรียลไปเลยนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมต้องการปั้นเพื่อแบบไป Mystery Box จัดๆนะครับ โอเคไปลุยฮะ เอาก่อนเลย โอ้โห บัตรเปลี่ยนชื่อ ไปไป อือหือ ฟองอากาศ มีไหม หรือว่าต้องเหมาวงฮะ เหมาวงก็อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะ ซึ่งแพงไปนะครับ สำหรับได้สองสกินเนี่ย แล้วในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ ก็แพงไป แต่ว่ารีบครับ คนมันรีบ ไม่รู้ว่าวนกลับมาอีกเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้นะ อยากต้องแบบเตรียม เตรียมตัวสุดฤทธิ์สุดเดชฮะ สุดชีวิตสุดกู่ที่เคยดูดูเพราะว่าเป็นคนดีตื่นดึงฮะ พูดทำไมนะ โอเค นี่ได้คัมภีร์พิเศษเพื่อไปเล่นกิจกรรมวันนี้นะฮะ ไอวงแหวนต่างๆนานานะ โอ้โห ถ้าเต้นไปเด้ ไปลุยต่อ สกินมาเลยไหม ทรโขงอีก ดูทรงแล้ว โข่งไปเพื่อน ทรโขง อันนี้ขอรอเลี้ยวชุดว่ายน้ำร้อยเดียวนี่จะกราบขอบคุณมากเลยนะ ร้อยเดียว เออ โอ้โห very good ฮะ หยุดแค่นี้เลยนะ อย่าไปแหย่ม สองร้อยเก้าสิบเก้า ครับ มา ได้แล้วหนึ่ง skin นะครับ คือลอเรียลชุดว่ายน้ำกดรับไปดิ รออะไร
มุ่งสู่อนาคตอันสดใส
อืม โอ้โห อันนี้ถือว่าไม่เกลือนะ happy มากนะครับ กับลอเรียลชุดว่ายน้ำนะ ก็มันก็เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ ก่อนไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปพูดเรื่อง skin เฟนิกซ์ด้วยนะฮะ พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้รีวิวเต็มระบบ เดี๋ยวขึ้น ขออนุญาตขึ้นราคาไว้ให้ก่อนนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะครับเพราะฉะนั้น
Spring lingers in the sky, marked by the passing.
มันจะตรงแพ็คร้านอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท ได้ หกร้อยยี่สิบ คูปอง หรือว่าไม่รู้ว่ามันมีปุ่มหรืออะไร something หรือเปล่า อาจจะต้องขยับเป็น เอ่อ เท่าไหร่ ห้าร้อยแปดสิบหก บาท เจ็ดร้อยสี่สิบ คูปองหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะดูดเงินเรายังไงอีกนิดนึงนะฮะ เออ อันนี้ก็เป็น skin collab นะฮะ จัดเต็มนะ โอ้โห เพลงมันแสบแก้วหูเหมือนกันนะ อ่ะ ขึ้นราคาให้ไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ เป็นกิจกรรมตัว
Fury heralds the
ตัวนี่คัมภีร์พิเศษครับ เมื่อกี้เราได้มาหนึ่งอันแล้วนะ นี่แปลว่าผมมีอยู่แล้ว ยี่สิบหก นะครับ อ่ะ เราก็จะไปสุ่มเรื่อยๆครับ วันนี้
Darkness giveth
skin ที่เราตามหา ครับเหมือนจะเป็นสองอันนะ
and take.
คืออ้อยหนึ่งแล้วก็ฟลอเรนติโนหนึ่งนะครับ ไปลุยกันเลย ได้สอง skin หมดเท่าไหร่ วันนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ
You will be the cat.
มา เราเริ่มเลยฮะ ผมต้องการสอง skin เท่านั้น อ้อยกับตัวฟลอเรนครับ ไป ห้าครั้งแรกครับ มันไม่มีการันตีอะไรทั้งนั้นนะ เก็บโทเค็นแล้วไปแลก ผมต้องการ สามสิบสาม โทเค็นครับ ครั้งแรกมาได้สี่โทเค็น ผมขอคิดก่อนนะ ว่ามันดีหรือเปล่า คิดว่าปกติคัมภีร์ขั้นสูงอะครั้งหนึ่งมันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองครับ แต่นี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ ได้แบบนี้ก็ไม่ได้แย่ครับ อ่ะ โอเค ไปเลย ซื้อเลย ซื้อ ซื้อสดไปนะฮะ เมื่อกี้ประหยัดไปได้ห้านะครับ กับไอหนึ่ง กับไอร้านค้าพเนจรนี่ให้เรามาหนึ่งอันนะ แต่ผมเข้าใจว่าต่อไปมันจะมีมาแจกอีกนะครับ โอเค ไป เจ็ดนะครับ โอ้โห สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับ ไปอีก ไปอีกรัวๆ ต้องการ สามสิบสาม ครับ เท่าไหร่เท่านั้นนะ เออ มาทีละสี่ ฮัลโหล โอ้โห เท่าไหร่แล้วไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวขึ้นให้ตอนตัดต่อนะ อันนี้เป็นครั้งที่สี่นะ เออ โอ้โห ตกครั้งละสี่ ครั้งละห้านะครับ เดี๋ยวขึ้นเรทให้ โอเค ครั้งที่สี่เราได้ สิบหก กงล้อนะครับ เฉลี่ยคือ หนึ่ง ครั้งต่อสี่กงล้อนะ เรทประมาณ ศูนย์จุดแปด นะ หมุนถึงตรงนี้คือ ศูนย์จุดแปด นะครับ ไปครั้งที่ห้าครับ skin แตกเลยไหม ยักษ์คู่เลยอืมอันนี้คือเกลือสุดนะครับ ไปผมต้องการอีกสิบห้านะครับ อันนี้คือผมได้สิบแปดโทเค็นคือได้อ้อยไปเรียบร้อยแล้วนะ ขอไปเลยขอไปตึงๆเลยนะครับ นานๆจะมาเสียคูปองอยู่แล้ว เออกด cutscene นี่เป็นไงเป็นเทคนิคกด cutscene นะครับ เหลืออีกเก้าครับ เออ ขออีกสองครั้งรู้เรื่อง รู้เรื่องไปดิ ไม่ cut ครับ ใช้ skin แตกมาก่อนอีกอันนึงนี้หยาบนะครับ โอเค ไม่ไม่แย่แล้วครับสามสิบสาม สามสิบแล้ว ครั้งนี้ควรจะจบแล้วนะครับ ควรจะนะ จัดไปสามสิบสามนะครับโอเคคูปองก็เดี๋ยวขึ้นให้ว่าหายไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามสิบสามโทเค็นเนี่ย ผมหมุนไปกี่ครั้งเดี๋ยวขึ้น rate ให้นะ เข้าใจว่า rate อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า ต่อการหมุนหนึ่งครั้งนะครับ ก็ ตัดสินใจกันเอาเองฮะ แต่ว่าผมว่าแอบแพงไปนิดนึงรอมันมาในคัมภีร์ขั้นสูง ก็จะรอได้ก็รอครับผม แต่ผมรอไม่ได้จริงๆฮะ ไปแลกไปสอง skin ครับ
กรงเล็บมังกร
อ้อย งำ
อยากลองจับดูไหมล่ะ
เออ แล้วผมว่ามันมีคัมภีร์เนี่ย อันนี้ทุกคนไม่ต้องรีบทุกคนหมุนแบบวันหลังๆนะ มันจะมีผมว่าต้องมีกิจกรรมอะไรมาแจกคัมภีร์พวกนี้นะ เออ มันไอไอก่อนหน้านี้มันหักหลังเรามาฮะ โอ้ใครอยากได้อ้อยก็มาแลกเอานะครับ สามครั้งนะ เออ แลกได้สามครั้งเลยนะ แปลว่าคุณจะได้ชิ้นส่วนครบทั้งหมดนะครับ ไป เออ อันนี้ผมเน้นจำนวนครับ
ฮ่า ฮ่า
นี
คุณช่างสดใส
่ ไป
ดังฤดูร้อน
โอเค ตึงๆนะฮะ ตึงๆแบบไปสองกิจกรรมนะ ต่อไปครับ รัฐมวยไทยฮะ ไอ ดี นี้ผมก็ไม่ได้ต้องรีบเอาหรืออะไรไงฮะ แต่ผมจะสุ่มให้ดูนะ สิบกล่อง แต่ผมให้สุ่มให้ดู ยี่สิบ กล่องแล้วกัน เป็นวิทยาทานครับผม ไป ว่าอย่าไปเปิดมันนะฮะ โอเค ก่อน ไป รูดไปเลยครับ เดี๋ยวเก- เกมมันได้รู้ไงว่ารวยไง ใช่ไหมเออ ก็แบบ เฮ้ย ให้ ให้มันไปไหมมันรวยเว้ย เงี้ย โอเค ยี่สิบ กล่องนะครับ อ่ะ rate นะครับ skin มันแบบ ศูนย์จุดศูนย์ อ่า skin มันคือ ศูนย์จุดสาม ทุกคน มี แล้วมีโอกาสออกส่วนประกอบอีก สองเปอร์เซ็นต์ อย่าไปหวังทุกคน นะฮะ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ ช่างมันฮะ ทำงานเก็บเงินเติมครับ ร้าน Gor Or For นะ บริการที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ได้ เก้าร้อย เก้าสิบ คูปองฮะ มาซื้อไปเลย ซื้อสด จบๆ แต่ว่าการต่อสู้ก็คือการฝึกฝน การฝึกฝนก็คือได้ skin เรียบร้อยครับ หนึ่งอันนะครับ แตกพ่ายครับผม ไม่เหลือตังค์ไว้ให้จ่ายค่าหมอเลยครับผม การต่อสู้ก็คือการฝึกฝนไหม โอ้โห เฮ้ยแห้งๆครับผมไปต่อไปเดี๋ยวไปรับชมที่ เอฟเฟกต์ใน ไอ ดี หลักของ Gor Or For ครับตัดเข้ามาใน ไอ ดี หลักของ Gor Or For นะครับเดี๋ยวจะไปรีวิวสกิน Raz ให้ดูนะครับแต่ว่าเอาแบบเร็วๆก่อนแล้วกันนะครับ Raz เนี่ยตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด สกินนะครับไปดูแบบมีเอฟเฟกต์เร็วๆครับอันแรกคือ Frostbite นะจับครับผมต่อไปฮะนี่ก็คือ Cyber Core Knockout เป็นระดับ Miracle นะครับไปกันเร็วๆฮะอันนี้เป็นแฮกบีเตอร์นะครับอ่ามีชุดแต่งด้วยนะสามชุดนะจ๊ะตามนั้นไปนะเออเสียงแบบขึ้นสังเวียนจัดๆนะฮะต่อไปครับเป็น Lion Bolt นะครับเอออันนี้น่าจะเป็นระดับ legend นะผมจำไม่ผิดนะโอเคตามนั้นครับต่อไปฮะเป็นสกินที่โคตรแพงครับผมแล้วก็โคตรเท่สำหรับคนที่เล่นเป็นนะนี่นั่นคือโรนัลดินโญ่ของเรานะ Heavy Striker นะ Super Striker นะ Heavy Striker นั่นไทยครับผมนะโอ้โหไอ้ mythical นะเลี้ยงสิงโตสิงโตเสือเสืออะไรว่าไปนะแล้วก็อันนี้คือครับก่อนรัสนะฮะเออเป็นการ collab ระหว่าง Hunter x Hunter แล้วก็ ROV ครับผมไปโอเคมาเรามาดูสกินพระเอกครับ
การฝึกฝนก็คือการต่อสู้
ก็คือการต่อสู้
การต่อสู้ก็คือการฝึกฝน
ยาฮูอ่าตามนั้นทุกคนมาดูปรับแต่งนะครับปรับแต่งนี้ก็คือเป็นชุดเขียวนะซึ่งผมก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับมีท่าเต้นอะไรเป็นมวยไทยไหมเออมวยมวยต้องใช้ท่านี้ชะแดบชะแดบชะแดบครับนี่มีกระโดดครับอ่าซ้ายขวากระโดด โอ้โหยักษ์ฮู้นะครับผม ตามนั้นท่ามวยมวยก็คือต้องเล่นท่านี้เท่านั้นนะ ไปสวมใส่ครับนี่อันนี้แบบสวมใส่ตัว ส่วนประกอบแล้วนะครับ ก็มันก็ทำให้มีมิติมากขึ้นนะไอ้สีเขียวเนี่ยมันจะว่าไม่ชัดก็ไม่ได้นะมันชัดขึ้นเยอะมากนะไอ้ปีกนกสีเขียวเนี่ยโมเดลก็ทำให้โมเดลแบบบัวขาวขึ้นน่ะเออโอ้โห
แผงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
หลังเนี่ยแบบมีเขียวๆนะครับแต่ก่อนหลังทองๆนะเออกระโดดคลิกฮะนี่โจมตีธรรมดาก็มีเตะตัดขาครับแล้วก็มีฟันศอกครับแล้วก็กระโดดถีบครับผมนี่เตะตัดขาฟันศอกแล้วก็กระโดดถีบครับผมนี่ต่อไปครับ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ท่า skill หนึ่งครับโฉลิวเคนนะโอ้โห เดี๋ยวนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาโชลิวเคนใหม่ทีฮะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่โอเค เรา save เอ ไอ ไว้ก่อนฮะโชลิวเคนนะต่อยขึ้นไปแล้วเหมือนเป็นแบบว่าเป็นพญานาคอะไรเงี้ยหรือ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
เออผมก็ไม่แน่ใจว่าคือมังกรอ่ะไม่น่าใช่มังกรน่าจะพญานาคนะนี่เสยขึ้นไปฮะ นี่ footwork ฮะเสยแล้วมี footwork นิดหน่อยนะ โอเค ประมาณนี้ฮะต่อไปฮะ skill หนึ่ง
ขอเช็คระยะหน่อย
เออผมเข้าใจว่า skill หนึ่งเนี่ยการใส่
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
การใส่ส่วนประกอบนะครับมันมี ความเขียวๆติดมาหน่อยนึงนะ
ลองชิมดิดู
เออตอนต่อยเนี่ยก็มีความเขียวๆติดมานิดนึงฮะ คือส่วนประกอบราคาเนี้ยผมมองว่าซื้อไปเถอะครับมันมันไม่ได้แย่เลยนะครับ อ่าเนี่ยมันมีมีแบบเหมือนสีของเอฟเฟกต์ด้วยนิดๆหน่อยๆนะ ถ้าผมแบบไม่อุปทานหมู่จนเกินไปนะเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ
แผงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
เออโอเค skill สองครับต่อยไปปัก โดนก็คือแบบผมชอบเล่น skin มวยไทยตรงที่โดนแล้วเสียงมันชัดอะ
ลองชิมดิดู
ปักกับฟิวอย่างเงี้ย เนี่ยฟิวแบบไม่มีอะไรฮะแต่ถ้าโดนแล้ว ปึ้งแบบเบสเข้าหูปึ้งอย่างนี้เลยนะฮะเออดีฮะ ตามนั้นทุกคนแล้วก็ skill ultimate นะครับ แต่ก่อนเหมือนสวยกว่านี้เปล่าวะ เออหรือว่าผมเล่นไอ้ skin mythical เยอะไปจนแบบหลอนๆละว่า เนี่ยเสียงแต่เสียงมันแหลมเหมือนเดิมครับ ก็ตามนั้นทุกคนนะ เออไถยันบ่อไป เออไปเลยเข่าคุณธรรมไปเลยฮะ แต่ว่ามันก็แบบแอบเล่นยากนิดหน่อยครับมันไม่ใช่แบบมันเป็นตัวแบบฟึบฟับอะนะเออ โอเคก็หมดนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะรีวิวให้ดูแบบตึงๆโยนคูปองไปพันกว่าคูปองได้ทั้งหมด ประมาณสาม skin นะฮะให้ดูแล้วก็มาสุ่มแรดแล้วก็มารีวิวทุกอย่างอ่ะเออส่วนพรุ่งนี้นะครับการรีวิวเฟนิกซ์เข้าใจว่าอาจจะอัดหน้าจอถ้า ถ้าสถานที่อำนวยนะแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเน็ตที่โรงพยาบาลเน่าจัดทุกคนเออนะครับโอเคยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ใครที่อยากอุดหนุนร้าน Gor Or For เดี๋ยวก็ขึ้น rate ให้เลยนะครับใครที่อยากโดน skin มวยไทยก็มาจัดนะอยากโดนกิจกรรมไหนก็มาจัดได้ที่ร้าน Gor Or For ครับวันนี้ไปแล้วครับไปดูลูกก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายฮู้